เออ วันนี้ก็จะมาเล่นในส่วนของโซเวียตต่อนะ จริงๆก็เล่นไปเรื่อยแหละ ถ้าใครใครใครอยากให้เล่นอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ เจอห้องแล้ว เออ ก็ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่กลับมาอยู่ที่หอนะ ก็จะได้ยินเสียง รถวิ่งแว้นๆวิ่งไปวิ่งมานะ ก็ต้องเข้าใจว่า หอเขาคนอยู่หอเขาไม่นอนกันนะ คือช่วงที่สงบจริงๆจะมีแค่ตอนตีสี่ชั่วโมงเดียวนะ ตีสี่ตีห้า หลังจากนั้นก็แว้นกันใหม่อีกรอบหนึ่ง เรียกว่า เออเป็นชีวิตหอที่วุ่นวายดี แท้ แล้วก็อาจจะได้ยินเสียงตัวคีย์บอร์ดตัวเมาส์ด้วยนะ เพราะวางใกล้กันนะ เอ่อ ไมค์มัน ไมค์หูฟังมันดีเกิน ก็เลยได้ยิน <laughs> ดีเกิน นี่ก็พามาเล่นในส่วนของ shock rifle เอ่อ shock troop นะ ก็ ค่อยว่าอีกทีนะว่าจะเล่นเป็นในส่วนของ เอ่อ จะเป็น shock rifle หรือเคาน์เตอร์อะไรก็ว่าไปนะ นี่ก็เหมือนเดิมขาด แล้วก็ เอ่อ เหมือนเดิมนะเล่นคอน ผู้การผมจะยังไม่เลือกนะ จนกว่าจะโซ ซี พี สองนะ ก็จะเล่นในส่วนของช็อคอยู่แล้ว ก็ ออกคอนนะ เดี๋ยวผมก็จะส่งคอนไปธงน้ำมันศัตรูนะ ตรงนี้ตรงนี้ แต่ว่าอีกฝ่ายเขามีสี่สองนะ คือเราไม่ต้องรีบร้อนนะ เดินผ่านผ่านพวกเอ่อเวลายึดธงไปก็เดินเดินเดินผ่านผ่านแล้วก็ขุดกระสอบทรายไปก็ได้นะ นี่ก็กระจายกันแคปไปก่อนนะ เดี๋ยวคอนตัวที่สามผมจะส่งเข้ากลางนะ เราเล่นโซเวียตต้องกดดูดันสักนิดนึงนะ Is something devilish งั้น แล้วก็ผ่านหน้าวะหน้าไปอีกนะเพราะว่าห้องที่อยู่มันติดถนนพอดีนะ เมื่อคือเมื่อก่อนไม่ได้กะจะมาทำแล้วแล้วเพิ่งมาทำทีหลังแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวห้องเราติดถนนนี่หว่าอย่างนี้ โอ้ใช่วุ่นวายตามนั้น วิ่งไปอาจจะเจอสี่สองนะผมเอาขึ้นบ้านดีกว่า ส่วนตัวหนึ่งก็รอแฟงเลย อันนี้ศัตรูยังไม่เห็นนะผมจะไม่ออกคอนตัวที่สี่นะเพราะผมกะจะเล่นช็อคอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวรอออกบ้านพยาบาล คอนเขาใช้ stat อ่า คอนใช้ stat ไอ้ชะ combat engineer ใช้ stat เดียวกับคอนคอนสกิปนะ ดังนั้นอยู่ในบ้านเขาก็สู้ได้แล้ว ดู นี่ก็ ขึ้น ประตูข้างบ้านมีอยู่สี่หน้าต่างนะ ผมมี ครบเครื่อง ครบเครื่องความวุ่นวาย เราได้น้ำมันนะ นี่ก็น่าจะเป็นแกนาเดียไม่ก็ไพโอมาตัด ก็อาจจะรีบขึ้นเทคกันหน่อยนะ ออกช่างมาตัวหนึ่งมาชดเชยในส่วนที่อ่า คอมเบตไอตัวคอนวกิปหายไปนะ นี่ก็แกนาเดีย เวลาเล่นถ้าโดนหลักรีทีก็พยายามดูด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดโดนหลักรีทีขึ้นมามันไม่สวยแน่ๆ เดี๋ยวผมขึ้นบ้านส่งเวลามากลับดีกว่า หกสิบกระสุนแรกติดปืนไฟนะไม่ต้องคิดอะไร นี่เดี๋ยวผมก็ไปตัดคัทออฟมาหน้าบ้านเขานะ ใช้พลัง people ไหนเพื่อน เบ ก็เดี๋ยวขุดบ้านนะ คือเรารีบร้อนกันนิดนึงนะเพราะว่าเราเล่นในส่วนของช็อคนะ อยู่ cover เลยเพื่อนอยู่ cover เลยเพื่อนไม่กูไม่เข้า cover เดี๋ยวดูโดน rifle grenade ก็เหมือ จึ๊บ ใช้ skill ของคอนให้เป็นประโยชน์นะในการเหมือ เหมือนคน นี่เดี๋ยวผมก็อ่า ไปทำแล้วก็ทำนะ เจอ เอ็ม จี ก็ ถ้ารู้ว่าสู้ไม่ได้ก็เดินถอยก็ได้นะในกรณี เอ็ม จี นะ ก็ติดไม้ตกระเบิดนะ นี่หนีไม่ทัน มัน control เป็นของเรานะอีกฝ่ายเขายังไม่รู้ว่าเรา sneak ไป cap หมดหมดเรียบร้อยนะ ก็วางกับระเบิดสักเล็กน้อยนะ เดี๋ยวเข้า cover แล้ว นอนไหมนอนอ่ะนอนก็ขับไม่มีเลย ไม่โอ้เซต ระหว่างระหว่างแคปธงก็วางรถหนามไปก็ได้นะ ผมวางซ้ำอีกรอบเดี๋ยวส่งคอนไปเอ่อ อีกฝั่งหนึ่งนะ ไม่เอามึงไปนี่ เรามึงเข้ากลางดีกว่าไม่เอามึงเอามึงสองตัวเข้ากลางเข้าฝั่งเข้าขวาดีกว่า เอาเพื่อนเอาเลยเพื่อน ฉันมาสองหน่วย ตอนนี้ก็จะเห็นดอมแมนพาวนะก็เอาระเบิด อีกฝ่ายไม่มีเลือดนะ นี่เขาลืม เอ็ม จี ปล่อยเข้าไป สังเกตว่าปืนไฟตอนต้นเกมนี่ทำทำให้โซเวียตเขาดันได้เรื่อยๆนะ ก็เข้า cover เขียวนะ ปืนกลคู่นะ ก็เดี๋ยวจะเล่นในส่วนของเอ่อ shock rifle นะ ก็ จุติช็อคมาตัวหนึ่ง นี่ขึ้นบ้านก่อนนะ เล่นโซเวียตก็พยายามเล่นพวกแล้วเล่นเป็นคอนเนี่ยก็พยายามกระจาย cap ให้ได้มากๆนะ คือใช้พลัง people ให้เป็นประโยชน์นะ นี่เดี๋ยวผมเอา conscript tank ในบ้านละ ตัวปืนกลยิงอัดด้วย What the fuck ใครลากเก้าอี้ นี่คืออยู่หอต้องทำเข้าจะทำใจตรงเนี้ย นี่ก็ถอยละ สังเกตว่าตัวช็อคนี่ถึงแม้จะมีความแม่นยำนะ แต่เขาเป็น close range นะ close range combat ไม่ไหวก็ถอย คอนช็อคไม่มีค่าหลบนะ เขาไม่มีค่าหลบเริ่มต้นนะ นี้ต้องทำใจหน่อย นี่ผมเห็นเข้าไม่ได้ผมก็เดินออกละ ตัวโซนี้แค่ ก็ออกมาที่จะศูนย์มานะ มาเพิ่มแรงกดดันนะ ไม่ ฉันไม่เห็นนาย นายไม่เห็นฉัน และฉันก็ไม่เห็นนาย ต้องเล่นเป็นโจรมุมตึกนะ เวลาเล่นช็อคเนี่ย ไม่ก็ดักรีทีทเอา อืม เอาทีเฟมันตี้มาเจือนมันนะ นี่ให้คอนยืนแทงไว้ก่อนนะ ต้องทำใจ ก็บึบ ตายซะ ไปกลับ คอนก็ไปเก็บปืน เราได้ปืนกลมากระบอกหนึ่งนะ ถือเป็นความสำเร็จของเรานะ มอตะกรุทรีสกันติ นี่เดี๋ยวผมส่งส่งทีศูนย์มาช่วยด้านนี้กัน สังเกตว่าตัวทีศูนย์นี่มันเหมือนจิ๋วนรกดีๆนะ ซึ่งมันก็เป็นจิ๋วนรกจริงๆแหละ They are killing us นี่ก็ ดักรีทีนะ คือเขาผ่านทางมาแล้วก็ดักรีทีแม่งเลย ก็กระสุนเหลือก็วางกับระเบิดนะ สวัสดี นี่เห็นละ สังเกตปืนไฟ ปืนไฟเป็นงี้นะ คือ ก็ตีแท็กนะ นี่ผมก็เถียงทีศูนย์กลับนะ อีกฝ่ายเขาเอามาล่อนะ นี่ผมผมพอกเข้ากลางละ แล้วเดี๋ยวรอออกช็อคอีกตัวหนึ่งนะ Find a good spot. ส่งตัวหนึ่งไปตัดก่อนนะ คือ ไม่ใช่มัวแต่บวกกันแล้วลืมธงทรัพยากรนะไม่เอานะ เดิมปะคันเดิม นี่ถ้าเจอแต่คือเจอแวร์มักพยายามหาตำแหน่ง เอ็ม จี ให้เจอก่อนนะ แล้วเดี๋ยวชีวิตมันจะง่ายขึ้นเยอะมากนะ อัดแม่ง เยอะกลับกลับ ปาระเบิดนะ คือมีกระสุนให้ใช้ก็ใช้ไปนะ ไม่ไม่ต้อง เอ่อ อะไรวะ งกมา โซเวียตกระสุนเหลือเยอะอยู่แล้วนะ เนี่ยคอนแฟง ไม่ไหวก็ถอยนะ สังเกตว่าการเล่นโซเวียตเนี่ยมัน เป็นเป็นเหมือนการลุมกระทึงนะ ลุมทึง ไม่ไหวถอยอะ ก็รอเติมคนช็อคใหม่นะ ก็คนนี้ใช้สี่สองให้เป็นประโยชน์นะ สวัสดีเพื่อนฉันสี่สองนายไงล่ะ ก็ขยับนะอาจจะมีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยนะมัน มันเป็นหออะ <laughs> ต้องทำใจ อยู่คนหมู่มากแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย ฝุ่นเหลือก็ขุดกับระเบิดไปนะ เราสามารถเก็บ เอ็ม จี ศัตรูมาใช้ได้เยอะนะคือ มันทำให้เราได้เปรียบมากเพราะว่าเราได้ปืนได้ของฟรีมาถึงสองกระบอก เราไปเป็นโจรมุมตึกถึงแม้อีกฝ่ายแล้วทหารทหารจะสู้ทหารถึงแม้อีกฝ่ายเออทหารอีกฝ่ายจะเก่งกว่านะแต่ว่าเรา มีพลังของพี่พลังของ วิศวกรรมเยอรมันอยู่ กูล่อมึงแทน โดนแฟงก็ถอยนะ นี่ก็ขุดบ้านสุดท้ายนะ หวัดดีเพื่อนช็อกไงล่ะ เรียบร้อย ไม่ไหวก็ถอยนะ ไม่ต้องฝืนนะคือ คือ บางจังหวะมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเพเสียง เพราะบางทีเพเสียงไปแล้วมันอ่าทำให้เราเสียเอง ยังยังไม่หยุดแย่ใช่ไหม โอ้ย double pack double pack นะ ดูคัดแป๊บหนึ่งคัดสามร้อยหกสิบ ก็กลับบ้าน อัพคน เห็นว่าคอนสกิปนี่มันสู้ใครไม่ได้จริงๆนะมันก็สู้ใครไม่ได้ อุ้ยใครมาคุย เออก็เป็นการเรื่องของการแคมป์นะเออ โอ้คนเฮีย ไงเพื่อนเอาไงเพื่อน อ๋อทีสามสี่วะเกมได้เปรียบ เกมได้เปรียบออกทีสามสี่นะ คานปาสโมก ก็เดินต่อ อีกฝ่ายเขาจะเอายานเกาะมากดนะเถอะ ช็อคมีช็อคมีค่าค่าเออ ช็อคมีเอ่อ เขาเรียกนะกัน damage ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะจะโดนจะไม่โดน damage นะคือคัดทิ้งไปเลย แล้วก็ปืนกลเขาใช้เป็นประโยชน์ แจกระเบิดสักลูก ด้วยความร่ำรวย ไม่ไหวแล้วพอไม่ไหวก็กลับอ่ะ ชนะไปนะ มันอยู่ใกล้บ้านเขาอ่ะ ไม่นั่นเดี๋ยวผมก็รอ ไอ เอส สองละ ขยะสอง นี้ก็ต้องดู ที สามสี่ ด้วยนะ คือ ที สามสี่ เป็นรถถังที่เราเราไว้ใช้ต่อต้านยานเกราะนะ ถึงแม้มันจะฟังกระบวยเถอะ ก็จบไปนะสำหรับการเล่นช็อค คือเราต้องรู้จังหวะแฟงด้วยไอตัวการเล่นช็อคเนี่ย เออเดี๋ยววันนี้พักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เจอกันเทคหน้านะ จี จี ไป จี จี กลับ เออ ถ้าใครอยากจะให้ผมเล่นอะไรหรือทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ คือไม่เกี่ยง อืม แล้วรถก็วิ่งผ่านหน้าบ้านไป ชีวิตเด็กหอนะ มัน มันจะไม่ค่อยสงบสุขเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันอะไร เอ่อ อย่างเงี้ยแหละ เจอกันเทคหน้านะ